ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โฟกัสค่ะ
ชื่อนุ่มนิ่มค่ะ
มาเข้าสู่ Channel Focus and
นุ่มนิ่มนะคะ
วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นทั้งหมดนะคะ มา
ไม่ใช่ของเล่นทั้งหมดค่ะ เป็นทีละชิ้นนะคะ
ใช่
อันนี้อี
ทีละชิ้น
พีหนึ่งนะคะอีพีสองก็จะเป็นแพ็กเกจของม้า
อีพีหนึ่ง
ม้าค่ะ เป็นชุดนะคะ เป็นตัวแพ็คๆนะคะ อันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่บ้านเราไม่ค่อยซื้อนะคะ อันนี้
นี่มีตัวเดียวนะคะ จริงๆแล้วมีหลายตัวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปเอาอีกตัวหนึ่ง
slow slow มาก slow มากเลยค่ะ slow มาก
เป็นพีชอะไรคะ เหมือนจะมีในนี้ตัวหนึ่งนะ
พีชอะไรก็ไม่รู้นะคะ ลืมชื่อ
ใช่ พีชไอบูมนะคะ
ใช่ค่ะ พีชไอบูมถามน้องโฟกัสนะคะว่าซื้อมากี่บาท
สองร้อยห้าสิบ
อู้แพงนะคะ
สโลด้วย
แต่ slow มากเลยค่ะดู
เดี๋ยวให้ดูตำหนิก่อนไหม เพราะตำหนิมันเยอะมากเลยนะ
มาออกไหม
อ่ะแตกเลยเสร็จแล้วค่ะ ตำหนิก็เยอะ
ต่อไป อันที่ขาดนะคะ
อันนี้มันจะขาด เพราะว่าพี่โฟกัสนี่บีบแรงมาก
นี่เป็นขนมปัง
อันนี้นะคะซื้อที่โรงเรียนสิบห้าบาท
ค่ะใครอยากฝากน้องโฟกัสซื้อนะคะ ที่ชลบุรีบ้านหมู่บ้านโฮมวิลเลจนะคะ
ก็ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่โฮมมิเลตไอคอนทาว ไอคอนทาวเลยค่ะ ขอโทษนะคะไอคอนทาว
แต่ คลิปนี้ขอไปก่อนนะคะ
bye bye
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Focus and
นุ่มนิ่มเลยนะคะ
ป่าไปกันเลย บ๊ายบาย